โอเคครับ มาตอนนี้เนาะก็จะมาเฉลยปากกาสีส้มนะครับที่ให้การบ้านไปนะครับ อีกนิดเดียวก็จะหมดบทนี้แล้วป่ะ บทนี้มันจะมีอยู่ที่104ข้อเองนะครับ ถ้าเธอเรียนจบเธอก็สำเร็จตอนแรกแล้วนะในเรื่องครนหรมนะครับ ไปบอกใครได้เลยว่าพื้นฐานม.ต้นครนหรมหนูแม่นมากค่ะนะมาดูครับเขาบอกว่ารถยนต์บรรทุกขนาดหนึ่งเฉพาะตัวกระบะกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้สูงเท่านี้ถ้าต้องการบรรทุกกล่องกระดาษรูปสี่เหลี่ยมลูกบาศก์กล่องใหญ่ที่สุดให้เต็มตัวกระบะ จะบรรทุกได้มากที่สุดกี่ใบ ข้อนี้ต้องถามจินตนาการเด็กๆเลยฮะใครที่ไม่เคยเจอโจทย์ข้อนี้นะครับก็จะบอกว่าเฮ้ยงงทำไม่ได้หรอกอ่ะทีนี้เด็กๆต้องมาจินตนาการครับเขาบอกว่ากระบะเนี่ยกว้าง ยาวแล้วก็สูงเราจะต้องวาดกระบะรถแบบนี้ฮะ เขาบอกว่ากว้าง 1.5 ยาว 3.5 สูง 2.5 กว้างนี่คือตรงนี้ครูเขียนเป็น150เซนติเมตรเลยนะครับครูแปลงเป็นเซนนะครับเพราะว่าอันนี้มันหน่วยเมตรอ่ะ เพราะเวลาจะบรรจุกล่องกล่องมันต้องเล็กกว่า1เมตรอยู่แล้วนะครับ ยาว350สูง250สูง250นะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาจะบอกบรรจุกล่องลูกบาศก์ก็คือสมมติว่ากล่องเนี้ยมันจะมีขนาดกว้างขนาดยาวเท่ากันทุกด้าน กว้างยาวเท่ากันทุกด้านนะครับ กว้างยาวลึกเท่ากันทุกด้านเพราะเป็นกล่องทรงลูกบาศก์นะครับดังนั้นเด็กๆก็ต้องไปหาว่าเราจะต้องให้กล่องมันกว้างสุดเท่าไหร่ มันถึงจะสามารถ บรรจุลงไปได้แบบพอดีและแบบให้มันกล่องใหญ่ที่สุดดังนั้นคำว่าใหญ่ที่สุดกว้างที่สุดเด็กๆก็ต้องติ้งมาในหัวว่ามันเป็นหรม ดังนั้นจับ3ตัวนี้หาหรมได้เลยนะครับ250แล้วก็350เอา10หารก่อนเลยนะครับเหลือ15แล้วก็เหลือ25แล้วก็เหลือ35เอา5หารต่อครับ5หารต่อครับก็จะเหลือเป็นเท่ากับ อยู่เท่ากับ3อยู่เท่ากับ5อยู่เท่ากับ7นะครับดังนั้นมันจะได้ทั้งหมด15กล่อง ยาวด้านละ15เซน อ้าว ไม่ใช่เหรออ้าวถ้างั้น มันเอามาบวกไม่ได้ มันจะต้องทำอย่างนี้ลูก หมายความว่าอ๋อครูรู้แล้วครูจับมาบวกกันหาหรมนั้นถูกต้องนะแต่เขาไม่ให้จับมาบวกแบบนี้ลูกก็คือถ้าหั่นด้านเนี้ย มันจะได้ทั้งหมด15ช่อง15ช่อง ถ้าหั่นด้านนอน จะได้ทั้งหมด3โอ้ยเหลือ3เหลือ5ครูทำผิดแล้วครูรัวแล้ว ครูขอโทษ ถ้าหั่นด้านตั้งจะได้ทั้งหมด3ช่อง ถ้าหั่นด้านนอนจะได้ทั้งหมด7ช่อง ถ้าหั่นด้าน อันนี้ไม่ใช่ นี่ด้านนี้ด้วย3ช่อง ถ้าหั่นด้านตั้งก็จะได้ทั้งหมด5ช่อง ทีนี้เด็กๆลูก มันก็จะเปรียบว่าด้านลึกได้7ช่องด้านกว้างได้3ช่องด้านสูงได้5ช่องมันจะเอา3คูณ5คูณ7นะครับนี่คือคำตอบตอบ105กล่อง นะครับมันสามารถบรรจุเข้าไปได้105กล่องนะครับ ประมาณนี้มันก็จะเหมือนประมาณว่าเรียงเป็นตับเป็นตับแบบนี้ขึ้นได้5กล่องนะ แล้วก็เรียงแนวนอนเนี่ยได้3กล่องนะถ้าเรียงแนวลึกเนี่ยได้7กล่องนะมันจะได้รวมกล่องทั้งหมด ภายในรังเนี่ยมันจะบรรจุได้105กล่องนะครับคือในการทำโจทย์ข้อนี้มันจะเกี่ยวข้องกับความลึกความกว้างความยาวเกี่ยวข้องกับปริมาตรด้วยอันนี้ก็จะไปสัมพันธ์กับบทพื้นที่ผิวและปริมาตรด้วยนะครับมันก็จะยากๆหน่อย ไปดูข้อ78ครับนาฬิกาปลุก2เรือนตั้งปลุกใกล้ๆกันตอนแรกปลุกทุก10ที่2ปลุกทุก12 10กับ12เจอกันครั้งแรกอยู่ที่60นะครับ60นาทีนะครับรู้ได้ไงว่า60นาทีนะครับเธอลอง ท่องแม่10กับแม่12สินะครับจุดเจอแรกก็คือจุดที่60ก็คือตอบ9โมง ทำไม60ถึงเป็น9โมงครับเพราะ60นาทีนั่นคือ1ชั่วโมงของ1ชั่วโมงก็นับจาก8โมงก็กลายเป็น9โมงตรง ทีนี้ข้อ79ครับจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หาร6 8 16แล้วเหลือเศษ5เอาพวกนี้ไปหารแล้วเหลือเศษ5ก็เหมือนเดิมครับหาคอรนอพวกนี้แล้วค่อยบวก5เข้าไป6 8ตัวนี้นะครับครูเดาไปเลยมันจะเจอกันที่48นะครับเจอกันที่48ทำไมถึงรู้ว่าเจอกันที่48ครับอ่ะ6 8 16นะครับหาร เอาเลข2หารครับก็จะเหลือ3 4 8เอา4หารเลยก็เหลือ3 1 2นะครับก็พอแค่นี้2 4เป็น8 8 3 24 24คูณ2ไป48นะครับแล้วก็บวกเศษอีก5ก็จะกลายเป็น53ผลคูณของคอรนอหรมของเลข2จำนวนคือเท่านี้ คูณกันแล้วได้เท่ากับเท่านี้ผลคูณ จำนวนแรกเป็น49และจำนวนที่2เป็นเท่าไหร่นะครับก็ย้าย49ไปหารเนาะ บันเทิงเลยครับข้อนี้ มาสุ่มเลขกันครับ9คูณอะไรได้3 9 5 45 9 6 59 7 63คุณเดาเลยตอบ77นะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดู3773หาร49 3773หาร49ตอบ77ครับ ข้อนี้ตอบ77นะครับ ข้อ81ครับมีตะเกียบสีเหลืองคือ48อันสีขาว60สีฟ้า72โดยมีจำนวน ในแต่ละมัดเท่ากันก็คือหาหอรมอนะฮะต้องการให้มีจำนวนมัดน้อยที่สุดก็คือต้องหาหอรมอให้ได้สูงที่สุดนะครับ อยากจะรู้ว่าจะมีตะเกียบกี่คู่ในแต่ละมัด เฮ้ยนับเป็นคู่นะเว้ยโอเคก็คือมีตะเกียบสีเหลือง48สีขาว60และ สีฟ้า72อันนะครับก็คือหาหอรมอให้มันก่อนครูหา12เลย12 4เป็น48 12 5เป็น60 12 6เป็น72นะครับดังนั้นหอรมอที่มากที่สุดก็คือ12ดังนั้นในแต่ละมัด จะต้องมีมากที่สุดก็คือ12อัน 12 อันนะครับ 12 อัน โดยที่ 12 อันเนี่ย มันจะนับเป็นกี่คู่ นับเป็น 6 คู่นะครับ ตอบ 6 คู่ใช่ไหม มันจะถามตรงๆไม่ถามนะครับ มันจะถามแบบซิกซอกซิกซอกไปเพื่อให้เธอแบบอ๋อ12 ตอบ จริงๆมันเฉลย 6 นะครับ อ่านโจทย์ให้ดี มีแต่ละกี่คู่นะครับ ข้อ 82 ครับจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารด้วย พวกนี้แล้วเหลือเศษ3เหมือนเดิมหาคอรนอให้มันนะครับคอรนอของตัวนี้โอ้ยไม่ใช่ เอาตัวเลขที่น้อยที่สุดที่เอาไปหารพวกนี้ และเหลือเศษ3คืออะไร ลองเอา5หารครับ5 35 เหลือเศษ3ถูกต้อง5 6 30 เหลือเศษ3ถูกต้อง5 12เป็น60เหลือเศษ3ถูกต้องเอา5ใช่นะ ลองไปดู15ครับ15หาร18ก็เหลือเศษ3 15หาร33ก็เหลือเศษ3 15หาร63ก็เหลือเศษ3ข้อนี้ตอบ4ครับครูทำไมครูถึงรู้ว่าตอบ4นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเด็กๆก็เอาเศษที่เหลือเนี่ยไปลบกับพวกนี้ก่อน ก็จะได้เป็น15 30 แล้วก็60 แล้วก็ไปหาหอรมอ เมื่อหาหอรมอครัว15หารเลยก็ได้1ได้2ได้4มันก็จะตอบทันทีครับว่าหอรมอคือ15ข้อ83ครับจำนวนที่น้อยที่สุดเมื่อเอา51 40 48 60ไปหารแล้วเหลือเศษ11คือจำนวนใดก็คือหาคอรนอของพวกนี้ครับแล้วค่อยไปบวก11เข้าไปนะครับคอรนอของพวกนี้นะครับเมื่อเด็กๆตั้งหารได้นะครับเด็กๆจะต้องหารคอรนอให้ได้เท่ากับ4080นะครับแล้วก็บวก11เข้าไปนะครับมันก็จะตอบ4091นะครับตอบในช้อยข้อที่2นะดังนั้นในข้อ83เด็กๆต้องหัดคิดคอรนอเองนะครับก็คือหาตัวเลขที่หารลงไปเรื่อยๆเองนะครูจะช่วยได้เท่านี้นะครับเพราะว่าครูจะไม่พยายามที่จะเฉลยแบบ 100% ไม่งั้นหนูจะไม่มีการคิดแล้วก็พัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นครับตอนต่อไปเราก็จะเฉลยตัวนี้ฮะนะครับฝากเด็กๆทำการบ้านด้วยนะครับข้อนี้ให้ทำตัวนี้ด้วยนะครับทำด้วยนะข้อสอบ5ช้อยด้วยเป็นของเตรียมทหารด้วยแสดงว่ายากระดับหนึ่งนะครับดังนั้นตอนหน้าก็จะเฉลยเท่ากับ7ข้อในตอนนี้นะดังนั้นตอนนี้ขอจบแบบสั้นๆนะครับแล้วก็ฝากเด็กๆทำสูตรคูณด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเลขยกกำลังของครูด้วยนะ